คิดถึงทุกคนคิดถึงทุกคนคิดถึงทุกคนจริงๆนะครับผม ตลกบ้างไม่ตลกบ้างนะครับขอบขอบพระใจทุกคนที่อยู่ ดูกัน ไม่หลับไม่นอนนะฮะ นี่เป็นเวลาตีสองแล้วนะครับผม เหนื่อยไหม มันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับเราไม่ใช่คนพอแหลนะครับผมเหนื่อยนะครับมีทั้งเหนื่อยแล้วก็มีความสุขด้วยที่ที่ได้ อยู่กับเพื่อนๆใจ มองหากันทำไม มองทำไมหาไม่เจอหรอกบอกอยู่ว่าใส่สี่ชั้นโถผมคนใส่หลายชั้นอยู่แล้วมีทั้งบ็อกเซอร์กางเกงแล้วกางเกงลิงแล้วก็นู่นนี่คุณหาไม่เจอหรอกระบบป้องกันผมสูง โถมองทะลุมานึกว่าจะเห็นไม่เห็นหรอก บอกไว้ก่อนเลยมันหลายชั้น เออแต่ก็หลบไปหน่อยก็ดีเดี๋ยวโผล่ไปทีตกใจ มีอยู่ว่าตะภาพในประเทศไทยนะครับมีเป็น อย่างผิดกฎหมายนะครับแล้วก็ส่วนกับไม่ผิดกฎหมายนะครับส่วนใหญ่ตะภาพก็ ถ้าเพื่อนๆไปเจอของตามตลาดเนี่ยบางทีไอ้ของไทยมาเข้าเรื่องตะภาพกันต่อนะครับ ตะภาพมีอยู่ว่า เขามาให้ใส่กบเกิน ไม่เคยรู้สึกอยากร้องเรียกหาแม่ขนาดนี้เลยนะครับ ไม่ได้พูดเล่นนะครับเนี่ย ผมรู้สึกว่าผม อยากเจอแม่ตอนนี้ เพื่อน นี่มันเฟลจริงว่ะ เมื่อกี้มันยัง เลิกงานรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มาคุยเล่นกวนเล่นเลย ทำไม feel ตอนนี้มันคนละ feel วะ พลังอะไรมันล้นเต๋อ ทะลุแว่นออกมาก็ไม่รู้ ของแท้ แม่ อยู่ดีนึกถึงแม่จริงๆนะครับผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ ผมนึกถึงแม่จริงเลยนะครับผม มีความสุขจังเลยนะครับวันนี้ได้คุยกับเพื่อนๆนะครับอันนี้จะเปลี่ยนเรื่องแป๊บนึงมันกำลังแถ หนีเพื่อนดีกว่า หนี ฮัลโหล
You you need to uh you uh uh
หิวป่ะ หิวข้าวป่ะ หิวข้าวไหม
you
หิว หิวข้าวก็ อีทอีท
no we we tomorrow uh T V.
อ่ะนี่นี่นี่ good good very good
Oh, okay, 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 good, good.
เจอแล้วกูรอดตายแล้ว yeah very good
Good, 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 okay. Thank you.
organic organic
Organic.
yeah very very good good
Organic, organic.
รอดตายแล้วเว้ยเออขอพระใจมากนะครับผม เจอ cleansing ที่ เอฟ ซี ด้อมไม่ปกติเคยให้ไว้นะครับผม เย่ผมรอดตายแล้วนะครับ ดีใจเหลือเกินนะครับผม เป็นตัวออร์แกนิกด้วยนะครับ ที่เพื่อนๆเคยให้ไว้นะครับผมเฮ้ย <coughs> เพราะว่าที่นี่เป็นเป็นสตูดิโอนะเพื่อน ยอก็คือเป็นสตูดิโอนี่แหละ แต่เมื่อกี้ กิ๊กใจก็เรียกแม่อยู่จริงนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมก็จะอาจจะพาเขาไปกิน กินข้องกินข้าวนะดึกขนาดนี้ก็จริงๆก็ไม่ค่อยอยากกินแล้วแหละเพราะว่าเพราะว่ามันดึกแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปส่งที่ที่พักเขา นอนนี่ไม่ได้นอนนี่ไม่ได้นอนนี่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าที่นี่ไม่ ไม่มีที่นอนนะครับไม่มีที่นอนไอห้องนอนนั่นก็ไอที่เขาไลฟ์มันเป็นห้อง ห้องพักที่เปลี่ยนเสื้อผ้าประจำนะครับผมเป็นห้องแต่งหน้านะครับผม ที่คูบอลนี่ไม่เคยนอนนะครับผม ที่นี่ไม่เคยนอนเลยที่นี่ไม่เคยนอน ตะภาพมาเรื่องตะภาพต่อ เชื่อถามได้ที่นี่ไม่เคยนอนนะครับสตูดิโอไม่ไม่เคยนอนอยู่แล้วนะครับผม บ้านผมผมนอนโชคชัยสี่นะครับผม โชคชัยสี่นี่บอกว่าพาเขาไปกิน กุ้ยช่ายมาสองทีแล้ว พาไปกินกุ้ยช่ายมานะครับ ถึงไหนล่ะตะภาพมันก็มีอยู่สองตะภาพมีอยู่หลายตะภาพนั่นแหละแต่ละสายพันธุ์นะนะ หมีอยู่กับใครหมีนี่อยู่ไหนไม่รู้นะฮะหมีเป็นไม่ใช่หมีน้องหมีเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ใช่หมาของผมโดยแท้กำเนิดนะแต่เป็นหมาที่ที่แบบมันมันรักผมมากนะแล้วมันก็ตะเวนไปทั่วนั่นแหละ เขินแล้วก็ไม่รู้เมื่อกี้นะเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เขินแล้วไม่รู้นะครับอยากเรียกหาแม่นะครับแต่ตอนนี้แม่น่าจะหลับแล้วนะครับ ที่สตูดิโอเนี่ยมันยังมัน ผมมันมันยังไม่ได้มีความรู้สึกจะนอนได้นะเนื่องจากว่ามันแบบมันไม่ชินที่นะครับ ตัวผมอะแล้วก็คือ เหมือนแบบเราไม่ได้นอนเตียงของเราเราเรานอนไม่ค่อยหลับมันมีเตียงแต่มันก็เป็นแบบไอ้ห้องที่สำหรับแต่งน่องแต่งหน้าอะไรพวกนี้นะครับ มีบ้านก็มีที่นี่อันนี้มันก็เหมือนบ้านนั่นแหละแต่ไม่เคยมีคนนอนเลยนะครับผม ชั้นสองนี่ก็ไม่มีใครนอนเลย ตะภาพผมเดี๋ยวเข้าตะภาพต่อ วันนี้แหละ <laughs> ผมเนี่ยโคตรคนอันตรายเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องกลับไปที่สตูดิโอนะครับไปดูว่าเพื่อนๆผมใครยังอยู่บ้างครับแต่คิดว่าแม่หนีกลับไปแล้วแหละปกติคุณแม่ก็จะอยู่ดึกนะครับเห็นเห็นแบบนี้นะเวลาอยู่จริงแม่กับพี่สาวก็อยู่นะครับอยู่ถึงแต่ว่าถ้าตีสองนี้คุณแม่บางทีก็อาจจะเป็นใจแล้วก็หนีกลับบ้านไปนะครับอะไรก็เป็นไปได้เหมือนกันหมดนะครับผมเขาอาจจะแบบคุยกับพี่สาวว่าเฮ้ยปล่อยปล่อยให้แน็กอยู่ อยู่แบบนี้ของมันบ้างนะครับแล้วก็หนีกลับบ้านไปนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับหรือว่าถ้าบางทีตอนผมเดินออกไปก็อาจจะยังเจออยู่นะครับผม หวังว่าผมเดินกลับไปแล้วก็แม่จะไม่ได้นั่งรออยู่ตรงเก้าอี้แล้วถามว่าลูกกลับเลยไหมนะครับแล้วพี่สาวนะครับคิดว่าแม่ควรกลับไปนอนได้แล้วนะครับตอนนี้หรือว่าทีมงานผม วันนี้ก็ไม่น่าจะรออะไรผมหรอกนะตีสองตีสามว่าบางทีก็ควรเหนื่อยกันบ้างนะครับ กูดกูดปะ cleansing
Yes, I want skin.
I want skin.
ไอ้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็เผื่อได้ยินกันอยู่บ้างนะ ก็
Nothing.
มันก็ดึกแล้วนะแม่ มันก็ดึกแล้วนะแม่ ทำอย่างไรอืม พองหนอ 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 อ๋อคุยกับ เอ็ม วี พี อยู่ขอโทษครับ ทักแต่เสียหลักเลยกูเออแม่งเอ้ยกำลังได้ feel เลย โอ้ยคุยกับ เอ็ม วี พี อะไรกูเลยลงลง พองหนอ พองหนอ อืมผ่านหลายเหตุการณ์มากเลยนะเมื่อกี้ ผมสาบานเลยนะครับอยู่ดีรู้สึกอยากเรียกแม่นะครับตอนแรกนะครับผม <laughs> ตะพาบเนี่ยมันมีหลายสีด้วยนะครับผมจะบอกให้ก่อน ตะพาบที่เพื่อนเห็นทั่วไปเนี่ยถ้าสมมติเป็นสีทองหรือเนี่ยบางทีมันเป็นตะพาบไม่ใช่ของประเทศไทยนะครับมันเป็นตะพาบของ ประเทศเพื่อนๆบ้านอะไรกันเนี่ยตะพาบไทยเนี่ยหาไม่ถือว่าง่ายนะครับในตอนนี้แต่ก็ยังมีอยู่ในตามลำคลองตามนู่นตามนี่บ้างนะฮะ ผมทำอะไรให้ดูอะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย รักทุกคนนะได้ยินนะเข้าใจตรงนั้นนะ รักทุกคนนะเจอกันบ๊ายบาย